การให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมถือเป็นเมกะเทรนด์ที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป หลายคนหันมารักษาสุขภาพ เลือกใช้สินค้าที่ปลอดภัย ไร้สารพิษ และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม จนเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมในวงกว้าง แบรนด์ท้องถิ่นต่างๆ จึงมีบทบาทมากขึ้น จนได้รับความสนใจเป็นพิเศษ สามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าขึ้นได้ กลายเป็นเทรนด์ของโลกปัจจุบัน และคาดว่าจะเป็นเทรนด์แห่งอนาคตด้วยผู้ประกอบการและ SME ไทยจึงต้องเร่งปรับตัวเพื่อการแข่งขันในอนาคต ประกอบกับภาครัฐมีแนวทางส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพ SME ไทย โดยยกโมเดลเศรษฐกิจ BCG Economy Model ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจใน 3 มิติไปพร้อมกัน ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy เน้นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า ควบคู่กับการรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy เน้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดและเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy มุ่งเน้นการลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม โดยการขับเคลื่อน BCG ถูกกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนมูลค่า GDP ของ BCG จาก 21% เป็น 24% ภายใน 5 ปี หรือเพิ่มจาก 3.4 ล้านล้านบาท ในปี 2563 เป็น 4.4 ล้านล้านบาท ในปี 2568 โดยมีสินค้าและบริการในกลุ่ม BCG ที่อยู่ในเป้าหมายผลักดัน 4 ประเภทอุตสาหกรรม ได้แก่เกษตรและอาหาร สุขภาพและการแพทย์ พลังงาน วัสดุ และเคมีชีวภาพ การท่องเที่ยว และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ BCG Model ให้ความสำคัญกับการกระจายโอกาส รายได้ และความเจริญไปสู่ประชาชนของประเทศอย่างทั่วถึง โดยอาศัยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้าไปยกระดับการผลิตของผู้ผลิตส่วนใหญ่ ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน และนวัตกรรมการจัดการที่จะนำไปสู่การลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตและสร้างความหลากหลายให้แก่ผลิตภัณฑ์ มุ่งเน้นการส่งเสริมผู้ประกอบการนวัตกรรม ที่มีความพร้อมในการผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูง โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง มุ่งเป้าสู่การเป็นประเทศที่เป็นผู้สร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรม ลดการพึ่งพิงเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เพิ่มโอกาสในการเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยี เช่น การสนับสนุนให้เกษตรกรนำเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มมาปรับใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิต ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนจากการลดการใช้ปุ๋ย และยาที่เป็นต้นทุนหลักของเกษตรกรไทย และยังได้ผลิตผลที่ปลอดภัย ได้คุณภาพและปริมาณคงที่ ตรงตามความต้องการของตลาด อีกทั้งยังสามารถนำผลผลิตที่ปลอดภัย และมีคุณภาพคงที่ มาแปรรูปให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นได้อีกด้วย หรือจะเป็นการสนับสนุนให้เกิดอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตเกษตรเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง เช่น สารให้ความหวาน สารแต่งกลิ่นรส พลาสติกชีวภาพ อาหารเสริมสุขภาพ ซึ่งจะช่วยดูดซับผลผลิตทางการเกษตรส่วนเกินในตลาด บรรเทาปัญหาราคาตกต่ำในพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ยาง และปาล์ม รวมไปถึงการสร้างระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เน้นการแปลงของเสียให้เป็นแหล่งรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ประกอบการเดิมในระบบ รวมทั้งสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจแก่ผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาปิดช่องว่าง ให้การใช้ทรัพยากรของประเทศมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังเป็นการแก้ปัญหาขยะที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งด้วย ผู้ประกอบการไทยจึงควรให้ความสำคัญในการศึกษาแนวโน้มตลาด และวางแผนในการทำตลาดส่งออกเพิ่มขึ้น หากประเทศไทยสามารถพัฒนาและปรับตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที จะทำให้ระบบเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ มีความเข้มแข็ง และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป กระทรวงพาณิชย์ได้ผลักดันให้ผู้ประกอบการไทย เป็นผู้ประกอบการ BCG เพิ่มขึ้น โดยจัดกิจกรรมที่ครอบคลุมทั้งการพัฒนาคน พัฒนาสินค้า อาทิ กิจกรรมบ่มเพาะแบรนด์ไทย หรือไอเดียหลัก เพื่อปั้นผู้ประกอบการ BCG พร้อมคัดเลือก BCG Heroes 50 แบรนด์ในกลุ่มไลฟ์สไตล์ และทำการประชาสัมพันธ์สินค้า BCG และการส่งเสริมการขายสินค้า BCG ของ BCG Heroes ผ่านทางออนไลน์ ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยยุทธศาสตร์ดังกล่าว สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการค้ายุคใหม่ หรือ NEA ภายใต้การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์จึงดำเนินงานจัดกิจกรรมเพื่อให้ความรู้ ความเข้าใจ และแนวทางเกี่ยวกับโอกาสจากนโยบาย BCG เพื่อสร้างมุมมองต่อโอกาสทางการตลาดส่งออกในยุคใหม่ และก้าวสู่ความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ประกอบการไทย และได้รับการยอมรับในตลาดต่างประเทศได้อย่างเต็มภาคภูมิ